สวัสดีจ้าแม่น้อยสิเฮ็ด แกงเส้นใส่ตีนไก่ เอาตามที่ครัวเฮามีอิหยังก็ใส่ไปนะคะเพราะว่าแม่น้อยบ่ได้มีของครบนะคะ แกงเส้นใส่ตีนไก่ก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะสามอย่างหรือว่าสามเกลอ ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้หอมเราจะทำน้ำซุปแล้วก็ต้มตีนไก่ไปพร้อมกันเลยนะคะ น้ำซุปแบบง่ายๆบ้านๆเอาตามสถานะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเขาจะไปซื้อ อิหยังมาไว้หลายก็บ่ได้หั้นนะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ตีนไก่แม่น้อยได้ล้างแล้วนะคะตัดเล็บแล้วใส่ลงไปค่ะ รสดีนะคะ ใส่เป็นน้ำซุปแทนความนัวของกระดูกหมู กระดูกไก่นะคะ น้ำตาลค่ะ รสชาติอยู่ที่พี่น้องอยากกินนะคะ กำหนดเอาเองนะคะ สำหรับน้ำซุปแต่จริงๆแล้วก็ควรออกนัวๆออกเข้ม นิดๆกระแลมหวานนะคะ หรืออันผู้ใดมักออกเข้มๆหวานๆไปเลยก็ได้อย่างแม่น้อยก็จะปรุงแบบรสชาติเข้มข้นไปเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า แล้วแต่คนสิเฮ็ดกินนะคะเทคนิคไผเทคนิคมันเนาะความมักของไผของมันบางคนอาจจะเฮ็ดรสชาติกลางๆแต่ถ้าให้ดีอีหลีก็ต้องเฮ็ดรสชาติกลางๆนะคะเพราะว่า อ่าคนกินนำกันหลายคนจังซี่เขาก็จะเฮ็ดกลางๆไว้ไผมักเข้มมักสมมักเปรี้ยวมักหวานก็เติมเอานะคะแต่นี่แม่น้อยกินผู้เดียวแม่น้อยก็ปรุงไปเลย ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำนะคะ หน่อยใส่น้ำล้างครกค่ะ เสียดายของเขาตำค่าครกไว้เนาะ จากนั้นเราก็จะต้มให้เดือดแล้วก็ตีนไก่เปื่อยนะคะสำหรับวุ้นเส้นถ้าเรากินถ้าเทคนิคของแม่น้อยอีหลีนี่สิกินหน่อยคนหลายคนก็สร้างแม่น้อยสิต้มน้ำซุปไปก่อนแล้วยามอยากกินก็เอาวุ้นเส้นลงไป โดยที่บ่ต้องแช่วุ้นเส้นนะคะเอาวุ้นเส้นที่เรายังบ่ได้แช่เอาลงไปในหม้อเลย มันสิบ่เฮ็ดให้เส้นอืดหลายถึงเอาไว้นานเส้นก็บ่อืดบ่เปื่อยนะคะ นี่คือเทคนิคของแม่น้อยแม่น้อยก็จะลองให้ตีนไก่เปื่อยก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ใส่แบบไม่ต้องแช่เลยนะคะ ต้มเส้นไทยแซ่บก็จะมีเลือดนะคะ ต้องใส่เลือดลงไปนำเลือดก้อนนะคะ แต่ว่าแม่น้อยบ่มีเลือดก้อนนะคะ ในอย่างหนึ่งนานกว่ามันจะมีเข้ามาถึงมีเข้ามามันก็แพงนะคะ แม่น้อยก็เลยเฮ็ดแบบว่าเอาเท่าที่เฮามีกินพอหายอยากเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีถั่วงอกนะคะ มีแต่ผักขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนิดหน่อยเท่านั้น ถั่วงอกบ่ได้เพาะเพราะว่ามันหน้าหนาว มันบ่มีหม้องสิวาง ในห้องนอนแม่น้อยก็ของเต็มไปหมด นี่จ้ะสักพักหนึ่งมันก็ยุบนะคะ เราก็จะต้มไปจนเส้นมันใสก็แสดงว่าสุกแล้วเนาะค่ะ ก็ได้ต้มเส้นโดยที่บ่ได้อ่าบ่ได้ใส่วุ้นอ่านี่เฮายังบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำจากน้ำซอสนะคะ ก็ถือว่าพอแล้วซ้ำซ้ำนี้นะคะบ่ต้องไปใส่มันดำมากสำหรับต้มเส้น เฮาบ่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเลย เพราะว่าเฮาปรุงไว้แล้วน้ำอ่าน้ำซอสน้ำหยังลงไปมันก็เป็นสีนี้พอดีนะคะกำลังสีสวยและน่ากิน ถ้าดำกว่านี้ก็บ่น่ากินนะคะสำหรับต้มเส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มเส้นให้สุกต่อไปค่ะ จ้าวุ้นเส้นเฮาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นบ่คะ น่ากินไหมเอ่ย วุ้นเส้นสุกใสแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเทใส่ถ้วยนะคะเดี๋ยวจะจัดถ้วยให้ดูนะคะว่าเอาไปเทใส่ถ้วยแล้วมันจะน่ากินขนาดใดนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับต้มเส้นเส้นตีนไก่เมนูยังไงสไตล์บ้านๆนะคะเอาเท่าที่เครื่องครัวเรามีเนาะค่ะก็เสร็จแล้วพร้อมที่จะกินแล้วนะคะเราไปเฮ็ดเบิ่งนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บๆ